คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแววมีแวว เดี๋ยวไป mix เสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้ะ อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า บ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวง เพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่ง
สาดส่องสายตาจะแขนขาลาลอยหอดบ่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยนั่งทานั่นคือให้มาอีส่งยิ้มรอน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นยอมรับแต่เส้นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือคือก้อนที่ทานไฟร้อนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คนเคยให้ แรงใจ ฟอนพี่น้องบ่ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเบิ่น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 เบิ่
ก็หนาวแต่ว่าจะได้งานวันพี่ไอ้พวกสิ่งได้ส่องมาวาสนาเฮาน้อยน้องก็สำนางเอกน้อยน้องยังได้ก็เขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีนะก็พ่อสำนีก็เลยลงหักนะ แต่พอไปยังศาสนาของเฮามันดอยอายจะไปลอยลอยทิมนางน้อยคอยหามหอยบ่คือตลาดอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนตอนอ่ะตอนอ่ะตอนอ่อนสอนนำเขา ยังไงจ้า เศร้าลำคืนเมื่อบานก็ยังมีงานข้างหน้ารออยู่ที่ตัวแห้งไว้บ่นอใจคือมาทอน้ำตาไหลผูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องก็และน้องก้อยละอยู่อย่าขึ้นมาอยู่ แรงใหญ่ให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเขาบอกว่าไงดาลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเปียสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกาสิทาตายกันมาน้องกาสิต้นเคียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 น้องอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายอ้อนคนของใจให้คืนโค ให้คืนของเอ ไปกันต่อก็แล้วกันค่ะ ยังมวนมวนใจกันในรอบนี้เลยค่ะเด้อ วันนี้ขึ้นเครื่องบินบินไปจากเมืองไทยไปตะวันออกกลาง กันพอจนดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้คอยเป็นกำลังใจ ให้อยู่เสมอคิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอแต่ก็เพียงละเมอ เพราะคำรำพันคอยแต่คืนตะวันอายจะบินข้ามฟ้ากลับมา สัญญาที่ไม่บินขึ้นกับดาวสัญญาที่ไม่บินขึ้นกับดาวที่สาวทางดาวอย่าลืมน้องอยู่หลังน้องที่ตั้งใจต้องขึ้นของไอ้ผู้ไปผู้ท้องที่ต่างเด็ดขึ้นบ้านนานเท่าไรก็จะรอจะรอไม่มีเปลี่ยนแปลงรอวันไอ้กลับไอ้กลับมาหาคำแพงเสื้อสีแดงไอ้สีฝากตะวันจากไป กำไรทองหน้าไอ้ฝากรักหัว แต่แล้วยกหัวจะซื้อแฟนแทนใครใส่ น้องไม่เคยว่าขอให้เห็นหน้าดีใจจะจนจะรวยแค่ไหนอยู่ที่ใจใช่แค่ ไอ้คงลำบากลำบากอย่างมากใช่ไหมเห็นคนอื่นไปก็มาว่ากันเหลือเกินตะวันออกกลางแสนห่างทางที่จะเดินตั้งนั้นเขามีฟ้านานมันยากเหลือเกินที่เห็นหน้ากันแล้วมันยากเหลือเกินเห็นหน้ากันวันอื่นหาพ่อมานั่งสองคำวันอื่นหาพ่อมานั่งสองคำวันไปพูดฟังคำไว้น้ำเสียไอ้ผู้ไปหาทางแดนใจให้แน่นตั้งอยู่ยังไม่ใจจะรอบคือแรงจะต่างแดนสิคืนบ้านต่างแดนสิคืนบ้าน แสงตะเวนจ้าค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ทองแม่น้ำโขงมันไหลมา สาวคงเจียมเมื่อนี้คนรัก ยืนเพียงหาบนเคียงลา มีไหมจ่อยบ่สมรอความหา คำสัญญาบ่มีความหมายสักหน่อยให้ว่าสิหาเขียนภาพเขียนสีบ่ลองหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็นเลยค่ะ ยืนคอยท่าวิวหิมพาแสงขึ้นยามเบ็นเห็นยับปวดดาวมันเจ้าอยู่ใจนั่นต้องไว้มีไม่พูดแดงเอิ้นมาแป้งบันกันและข้าคนมาหาน้ำตาใหญ่ลังระวังถิ่นลมผสมน้องอาเพลงยังไงจ้า ตาวันแดงอุราวันใหม่ ผ้าแต้มสดใส บอกลาย งามตา มีคนเยอะเดียวได้เมื่อนี้ฮักหายถ่ายรูปก็เป็นภาพใจว่ามันแน่นคือสีแต่หาเห็นไหมบังหน้านายเทโนใจใจ หมดความหมายคือหมอกสุดแสงความหักอ่อนแอมันลาลอยทางใจภาพเพียงสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่แม่นดกก็เปลี่ยนไปคนที่คนลาวไทยน้ำตาไหลพังยาวยาว ร้อยเอ็ดจ้า ลมหนาวตับหัวใจจนมักลมหนาวตับหัวใจจนขาดความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่เด็กผู้มันปวดเจ้าสาวนางหวนตึมสิกันมีคนกอดกันละให้โลกคนหูเยียบทิ้งคู่เจ้าปีมันช้ำใจใจดำช่างดำลงได้ คนเห็นมาบาดใจ เจ็บหลาย นางมาส่งเสียงดังๆนะจ๊ะ เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมาเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันนอนบ่ได้มาเจ้าหน้าหานให้ญี่ปุ่นมันไง เป็นไรสไตล์ของนางมานานหยิบได้ไม่กี่มิลลิคสิเจอจ้าโปรไฟล์ทางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำงานมีโปรโมชั่นคือตอนอยู่นานก็เดินกลับเมื่อบ้าน ยังอยากจะมี อย่ามองยังไงจ้า อาดอกดาวงามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโด่งต้องสมชายา นางฟ้าหน้าผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว เอามานี่ฟังเสียงอย่างฟังเสียงยาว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 มักยาวละว่ายาวยาวพอผู้บ่าวหน้าหน้าละมามวนน้ำกันสังสีสันในงานในงานละใส่กันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสีพาเชิญเด้อน้องพี่น้องเอ้ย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 เด้อที่เด้อเด้อที่เด้อเด้อเด้อไทยเด้อ ทีมงานมากมวนส่งเสียงดังๆเลยจ้า โยกใจใจจะบอกไปน้ำกันในรอบนี้เด้อค่ะ อีกรอบนะจ๊ะ อาดอกดอกยามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโด่งต้องสมชายา นางฟ้าหน้าห้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว เอาอันนี้ฟังเสียงอย่างฟังเสียงยาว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 มักยาวละว่ายาวยาวพอผู้บ่าวหน้าหน้าละมามวนน้ำกันสังสีสันในงานในงานใส่กันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าที่พาเจิดเด้อน้องพี่น้องเอ้ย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 เด้อที่เด้อเด้อที่เด้อเด้อเด้อใช่เด้อ ด้านหลังจ้าด้านหลังจ้า มา หาดอกงามงามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันโลกต้องสมชายา นางฟ้าหน้าห้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว พิเศษพิเศษผู้สาวที่บ่มักผู้ชายหลายใจกันแล้วกันค่ะ เฮ้ น้องทักหลายจนสิตายแทนได้บ่เคยเฮ็ดให้เสียใจบ่เคยเฮ็ดให้เจ็บช้ำแล้วเป็นหยังคนที่บอกมาหากันมันคือสร้างใจรักกระทำใจน้องพัง เลิกกันไปบ่ทอได้ก็มีไม่ต้องเลี้ยวเห็นยามใดมันสั่นใจดำดำแล้วเป็นหยังน้องสิยอมจมปักชีวิตส่วนที่มันคักคักลอดแล้วยังไงจ้า ก็แค่หลายใจคนผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนขอพอสำเนียง ไปถึงใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใจก็มี ตั้งแต่เมื่อที่ไอายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจแล้วก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้โอ้ย ว่าเงินจากเม็ด เมื่อที่เขาทิมป่าบ่ต้องมาขอคืนดีหัวใจตรงนี้มันเจ็บแล้ว ฉันไปหาคนไม่ต้องบ่ได้อยากเป็นควายที่ไปตายทางใดก็ไป บ่ต้องมาขอร้องขอความเห็นใจจากน้องให้กลับคืนไปเสียไป บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมาเสียเวลาอีกรอบจ้า ก็แค่ผู้ชายหลายใจคนผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนละขอพอตรงนี้ ที่ไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใจก็มี ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้ทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจเด้ ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้โอ้ย ของเงินจากเม็ด คนโสดส่งเสียงดังๆแน่จ้า โยกย้ายไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อ พอนั่นคือห้องดังก็พูดเนี่ย บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมาเสียเวลา ก็แค่ผู้ชายหลายใจคนผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนขอพอสำเนีย ที่ไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใจก็แม่ ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้เพียงป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสบายใจ ก็แค่ผู้ชายตัวตัวหลายใจแบบนี้โอ้ยก็แค่ผู้ชายหลายใจคนผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนละขอพ่อสำเนีย ที่ไปถึงใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ใจก็แม่ ตั้งแต่เมื่อที่ไอ้ทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้อง ขอบคุณงาน แบบนี้โอ้ย บ่เงินจากเม็ด แม่ห่างน้อยแม่ห่างน้อย พิเศษพิเศษสาวแม่ห่างกันแล้วกันค่ะ ตื่นจังเลยที่เราจะเดินที่คนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่างก็วนหมดใจจริงเนาะเราเป็นแม่หางน้อยบอกความที่ซอยที่ไปกลางก็ก็เลยอกหักที่นอนประกาศเปิดใจไว้ในตัวเองแม่ห้างอย่างเราจึงได้แต่ความจะสร้างตัวเองที่มาที่จะจอแจอย่าแต่ว่าจริงบ่จริงอย่าแต่ว่าน้องผมยังกันหูผมยังว่าเป็นแม่ห้างอย่างที่บ่จริงบ่จังบ่เด่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห้างจังไห้จังได้แต่ ไม่ได้ไหม โอ้นาที่ไอมาจะตามได้รับมันและกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห่างได้บ่ได้เป็นคนอยู่เป็นอายลงอยู่กับตาน้อยที่ไอมาและจอยเคยทำกันดีตาจานไอตรงแม่ห่างไอตรงฟังก็ร้องคำรักคำเอ่ยประวัตินางเอ่ยเคยบอกเคยอภัย ตั้งจิตใจต้องตั้งใจลีลอบอกที่หนอยอมพนังอยากทำตรงนั้นก็เคยก็ได้ในเรือสีแก่เชื่อว่ากันอันว่าที่ตกการนอนสักคนทุกตอนตำราที่บอกกันตอนที่ก็นอนก็ว่าอยากลองอย่าลุ้นอย่ารอก็ขอไปเป็นผู้สั้นถ้าขอกับน้องนี่ลาหัวตัวน้องนี่ตัวคนเดียวอันมาตีมาห้างมาเหี่ยวมาเล่นบักเดียวก็ตาการมาแม่พวกคุณมาเล่นบักทุนยิงกัน โอ้นาอันในห้างว่านั่นละพาโลกฟ้าจนรักคนที่เป็นโสดมาและที่ของเดียวแล้วนี้ยังมีมาตั้งเดินทางมาพอแฟนมารับผู้ดวงดอกอันได้ออได้ออได้อออออันได้ออได้ออได้ออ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 ขออนุญาตยืนหลอกว่าเต้นไม่ได้มือนี้มาได้นะโพด ไปปฏิบัติธรรมละเดี๋ยวเมืองฟ้ากามีผู้หญิงไหลมาเขาโดนกลับมาดอกมามาหลอกให้เพื่อนผีแล้วคนมายืนรอมาหลอกให้เพื่อนผีแล้วคนมายืนรอแล้วผูกกันมานั่งคอไม่ได้หรอกสีกาแล้วผูกกันมานั่งคอไม่ได้หรอกสีกายังไงจ้า โอ้พ่อทางเคยน้องยังบอกมีทางใคร อายานแต่ทางอายมาหลอกที่คำหอนหา หากไอ้รักจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามา เคยขอตาแค่อยากห่วมเนื้อดีรอได้ออได้อออออกันได้ออได้ออได้ออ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  กันได้ออแต่ตั้งเป็นดาวห่างก็บ่แค่เล็กแต่แล้วนี่มาแนวกับแม่ห่าง ขอบคุณพ่ออยู่ละกันที่หมอสีน้ำเด้อจ้า อยากลองอย่าลดอย่ารอก็ขอไปเป็นผู้สร้างขอกับน้องนี่ลาผัวตัวน้องนี่ตัวคนเดียวสีมาห้างไว้เหี่ยวมาเล่นบักเดียวหน้าตาการมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักคุณทิ้งการเดินสเต็ปจ้า โอนาอันแม่ห้างว่านั่นละพาโลกมาจนเด้อคนดีเป็นโสดมาได้ปีคนเปรี้ยวเลยนี้เรามีบ้างดังเดินทางมาพอแฟนมาลำผู้ลูกเราอักพันเตะออกเตะออกเตะอออออพันเตะออเฮ้เตะออเตะอออออสาวสาวร้อยเอ็ดจ้าส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยจ้า เฮ้ พันได้ออดแต่จำเป็นดับเบิลห่างกับบอกแพ้และจะเลวมาแมวกับแม่ห่างเถิดนา ขอบคุณมาไล่ไล่สดจากพ่อกันใช้นำกระกันค่ะแล้วก็บ้านโฮมมาของกีฬาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมาไล่จากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนกันละกันค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางร้อยเอ็ดนะคะเด้อ
เจ้าของรถวีโก้นะครับหมายเลขทะเบียนบอยไม้ยอยักษ์หนึ่งเก้าหนึ่งหกแปดมหาสารคามประหยัดรถด้วยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณเด้อบอเด้อ <laughs> ขอบพระคุณดี ถือมาไล่ซอยอีหลาค่ะบ่มีคนถือให้นักโคหรือเดี๋ยวนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะไปกันต่อกันแล้วกันค่ะฝากตอนนี้ในผลงานเพลงสาๆกันแล้วกันนะคะเด้อ